สวัสดีค่ะทุกคน อีฟนะคะ วันนี้รับบทเป็นเจ้าสาวค่ะ
วันนี้เป็นเจ้าบ่าวครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไผ่
ไม่บอก <laughs> ไอ้ไผ่พี่อีฟ เดี๋ยวเราจะมาบอกเล่าว่าเรามารู้จักกันได้ยังไง เดี๋ยวอีฟขอเป็นคนเล่าดีกว่า เพราะว่าเราเป็นฝั่งที่ รู้ก่อน รู้จักก่อน เริ่มจากเรา <laughs> เรารู้จักกันใน Twitter ค่ะ ก็คือว่าเราทำงาน อีฟทำงานอยู่ เว็บไซต์หนึ่งในเชียงใหม่ค่ะ ก็คือจะเป็นการแบบรีวิว การกิน การเที่ยว อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ มันมีวันหนึ่งที่เราต้องรวมบล็อกเกอร์ที่แบบไปถ่ายรูปไปนอนพักไปกินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางเจ้านายอีฟเนี่ยเขาก็รู้จักรู้ว่า Twitter เนี้ยถ่ายรูปสวย แล้วก็เลยให้ contact มา แต่ตอนนั้นเราไม่รู้จักกันแต่ว่าไม่มี Twitter กันด้วยยังไม่มีอะไรเลยที่จะถึงกันแต่ว่าแค่มี
ไม่มี
LINE ก็แชทหากันก็แบบ หาคุณไผ่อะไรเงี้ยว่าแบบว่างวันไหนนัดมาเจอกัน ก็มีการรวมวันนั้นก็มีการรวมบล็อกเกอร์แต่ละคนประมาณ 6-7 คนค่ะ ก็ไม่มีอะไรเลยไม่ได้คุยแทบจะไม่คุยอะไรกันเลย เพราะว่ามันเหมือนกับการทำงานซะส่วนใหญ่
ก็ครั้งแรกที่เจอคุณอีฟนะตอนนั้นเรียกคุณอีฟ
<laughs> ตอนนี้คุณ
ปั่นจักรยานมาเนาะตอนนั้นช่วงนั้นผมปั่นจักรยานซะมากกว่านะครับที่จะใช้รถเนาะเออก็ปั่นจักรยานมาคราวนี้ก็มาเจออีฟเนี่ยแล้วก็แบบโหน่ารักจังเลยอ่ะ แต่ตอนนั้นก็ยังไงดีคือด้วยความที่เราไม่รู้จักกันเนี่ยเราก็เลยไม่รู้จะเข้าไปยังไงใช่ใช่ไม่มีบทสนทนาเลย
ไม่มีบทสนทนาอะไรเลยนอกจากเรื่องงานแบบว่าต้องวางตัวแต่ละคนรู้สึกว่าไผ่อาจจะเป็นคนนอนคนแรกเลยมั้งวันนั้นก็เลยได้แบบได้คุยกันแล้วก็ มันจะมีอยู่ช็อตนึงที่แบบหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้ว ไผ่ก็แชทมาว่าถึงออฟฟิศหรือยังครับเราก็แบบว่า เฮ้ยแปลกๆแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรก็แบบเป็นคนคุยธรรมดาอะไรเงี้ยเหมือนแบบทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยต้องคุยกันธรรมดาแล้วก็ นอกนั้นเราก็คุยกันแต่เรื่องงานจนแบบ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานครับส่วนใหญ่
จนจะมาเข้าเรื่องไม่รู้เลยว่าเข้าเรื่อง <laughs> เข้าเรื่องตอนไหนแต่ว่าเจอกันบ่อยเจอกันเห็นหน้ากันบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ ค่อยๆค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นี่
<laughs>
แต่มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นรู้สึกจีบเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็แบบตามไปไหนก็ตามแบบคุณอีฟอยู่ไหนครับอะไรอย่างงี้
ไม่ผมอยากได้รูปไงจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs>
ผมก็แบบอยากได้รูปน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้รูปสวยมีอาหารกินฟรีบล็อกเกอร์อะเออ ได้เจอจริงๆก็คือได้เจอทุกวันก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละ มันก็เลยลงเอยกันด้วยประมาณนี้
อือฮึ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประมาณ4 ปีแล้ว
ครับ
อือฮึ
Fly me to the moon and let me dance among the stars. Let me know what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me.
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, and baby, I'm trying.
Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where we have been. Lucky to be coming home.
ก็อยากขอบคุณ4 ปีที่แบบดูแลดีมาก
<chuckles>
<chuckles> ดูแลดีมากแล้วก็แบบ มันก็คงต้องแบบก็ไม่มีอะไรนอกจากขอบคุณเลยจริงๆแบบไม่เคยทำอะไรให้ไม่สบายใจเลยสักครั้งเดียว แล้วก็แบบ เวลาที่เราแบบไม่สบายหรือเวลาที่เราแบบลำบากทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นที่ปรึกษาแบบได้ดีอะไรเงี้ยดูแล อืม <chuckles> ประมาณนั้น <laughs> ทำไมถึงต้องเป็นผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าไผ่เป็นอย่างแรกเลยคือนิสัยค่ะ ไผ่เป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็แบบเสมอต้นเสมอปลาย ไม่เจ้าชู้ ไม่นอกลู่นอกทางเลย แล้วแบบเหมือนถ้าเกิดเราสบายใจที่จะอยู่กับใครเราก็อยากอยู่คนนั้นนานๆอะค่ะ ก็คือตลอด4 ปีที่คบกันมามันไม่มีเรื่องที่แบบ ไม่มีเรื่องอะไรให้รู้สึกแบบไม่เคยทำให้เสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมีรูปเยอะ ไผ่ชอบถ่ายรูปเราก็เลยเป็นคนที่แบบมีรูปเยอะมากอะไรเงี้ย คือ เขาได้บอกว่ามีแฟนแบบโชคดีของหนูอะมีแฟนเป็นช่างภาพอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ก็ประมาณนั้น
สำหรับคำถามที่ว่าทำไมต้องเป็นอีฟนะครับก็คือผู้หญิงคนนี้มีความน่ารักแล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงนะครับผมชอบตรงที่ อีฟเป็นคนที่พูดตรงนะครับเป็นคนที่ ชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบนะครับในการถามคำถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ชอบถามเจาะ <chuckles> ว่าทำไมถึงคิดแบบนี้ทำไมถึงต้องทำแบบนี้แล้ว แล้วพอเราได้คุยกันเนี่ยมันทำบางทีอ่ะเราก็มีการทะเลาะกันบ้างนะครับแต่ว่า เขาไม่เรียกว่าทะเลาะดิเขาเรียกว่าเถียงกันมากกว่าเถียงกัน มีการออกความเห็นของกันและกันนะครับเธอคิดยังไงฉันคิดยังไงนะครับสุดท้ายแล้วอ่ะมันทำให้เราสองคนเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ตั้งแต่อย่างที่อีบอกในตอนแรกว่าเราเจอกันเนี่ยเราก็คุยกันแต่เรื่องงานนะพอเรื่องงานเสร็จผมก็เริ่มทัก เขาเรียกว่าอะไรเริ่มทักเรื่องส่วนตัวของเธอเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทำอะไรอยู่นะ ทำอะไรอยู่ถึงที่ทำงานหรือยังวันนี้กินข้าวที่ไหนมีงานให้ผมถ่ายไหมซึ่งจริงๆแล้วงานที่ทำไปเนี่ยเป็นอารมณ์งานการกุศลเกือบทั้งหมดเลยนะครับที่ทำกับที่นั่นนะครับ โดยที่ผมไม่ได้สนใจเรื่องค่าใช้จ่ายเลย ผมสนใจอยู่คนเดียวว่า <laughs> ผมจะได้เจอกับเธอทุกวันหรือเปล่านะครับ ก็นั่นแหละครับในการ สิ่งที่ผมชอบและประทับใจที่สุดก็คือการที่เป็นคนพูดตรงนะครับนิสัยน่ารักเล็กๆน่ารักชอบเต้นนี่ครับเต้นสาย dance ขา dance นะครับ เป็น dance น่ารักน่ารักของเธอเวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อนไม่ว่าจะเป็นสายป่านหรือว่า จะเป็นซาร่านะครับก็ไปก็เป็นเหมือนไปเป็น backup นะครับที่ต้องยืนขวางทางให้คนไม่ไปชนคนอื่นเนาะ พอเขาอยู่ด้วยกันเขาก็น่ารักดีผมก็เฝ้าดูมา ระยะหนึ่งจนตัดสินใจว่า เอาวะคนนี้แหละ ที่ผมจะจีบนะครับ
ที่ไม่คาดฝัน จับมือฉัน อย่าปล่อยมือฉัน ไป
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในงานนะคะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในงานนะครับ